เออ อืม มีแห้ง ดึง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  สวัสดีค่ะพี่น้อง ไม่ดีได้อย่างเตาหัวหยิก เทรนผมหยิกกำลังมา <laughs> ตำแตงแล้วค่ะมือนี้ ตำแตงไม่กินอ่างพี่น้อง เท เทจวดเพิ่นคือบ่มีผักมาให้เพิ่นลืมแน่ๆเลย ผัดหมี่ค่ะผัดหมี่มีข้าวเหนียว กินกับหอมเลยเนาะเพิ่น กินเลยค่ะหิวข้าว แสบท้องแสบใส่หิวข้าว กินเลย ค่ะ ผัดเอ้ยประมาณผัดมีผัดเส้นเล็ก ร้านนี้พระเจ้าน่ารักมากเลยมีปีโป้มาให้พร้อม แก้เผ็ดอุ้ยคือน่ารักแท้คือสร้างเฮ็ดกระปกกระแปกแท้คือใส่ใจลูกค้าแท้ อืม อืม เส้นหมี่ผัดใหม่ๆ อืม แซ่บ ทั้งร้านน่ารักมากเลยค่ะ อืม หินหิน <laughs> กินอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ หอม อืม ผัดหมี่ฮ้อนๆ นุ่มแซ่บค่ะ อืม ปอกกระแปกเบิ่ง เออ อืม แห้ง ดึงดึงดึง อืม